อารัมภบทหลายเนาะเพราะว่าเนื้อหาสาระหลาย
ครับ ครับ
ก่อนอื่นจะเกริ่นว่าที่เราเปลี่ยนแปลงโปรแกรมอีกสาเหตุหนึ่งก็คือมื้ออื่นมื้อฮื้อครับอุบลจะมีงานใหญ่ครับจะมีการ เปิดเวทีประชุมสมัชชาคนพิการแห่งชาติประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ ครับ
คือเลยมีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมซึ่งเดิมที่เรา เตรียมเอาไว้ก็คือเรื่อง การสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับผอ.พงษ์พยอมผอ.ศูนย์
ครับ
เกินอย่างกันศูนย์คุ้มครองและไร้ที่พึ่งเนาะ
ครับ
ก็จะเริ่มไฮไลท์สำคัญผมขอแจ้งข่าวที่เกี่ยวกับคนพิการครับเรื่องการ ฝึกอาชีพของคนพิการ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วศุกร์ที่แล้วก็เกินไปแล้วมื้อนี้ก็ขอเน้นอีกเทื่อนึงก็คือศูนย์บริการคนพิการไทยใจอาสาครับได้รับคัดเลือกเป็นสนามสอบคัดเลือกคนพิการ
ครับ
ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนใต้ครับ หลักสูตรที่เปิดมี5หลักสูตรครับก็คือ1หลักสูตรอิเล็กทรอนิกส์ครับก็คือซ่อมเครื่องไฟฟ้าทุกอย่าง
ครับ
หลักสูตรที่2การพัฒนาระบบสารสนเทศ ก็คือการจัดระบบแลนการติดตั้ง ระบบคอมพิวเตอร์มีการสร้างเว็บไซต์มีการ เขียนโปรแกรมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นี่คือการพัฒนาสารสนเทศหลักสูตรที่3คอมพิวเตอร์และการจัดการธุรกิจภาคภาษาอังกฤษ ก็คือสอน ด้วย ครูฝรั่งที่ใช้ภาษาอังกฤษล้วนๆเลย หลักสูตรนี่ก็เกี่ยวกับการ ใส่โปรแกรมคอมพิวเตอร์การเขียนเอกสารการโต้ตอบเอกสารการจัดการบัญชีเป็นภาษาอังกฤษเบิดก็คือจบไปไปเฮ็ดงานกับบริษัทของคนต่างชาตินั่นเอง หลักสูตรที่4เทคโนโลยีเขียนแบบพิมพ์ ก็คือสามารถจะเขียน แบบลอกแบบออกแบบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือ เกี่ยวกับชิ้นส่วนเครื่องจักรต่างๆก็ไปสามารถไปทำงานอยู่กับโรงงานที่ผลิต วัสดุหมวดอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็หลักสูตรที่5คือ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็จะให้คนพิการที่บ่มีความรู้พื้นฐานเลยเรียนป.1 ถึงม.3 เมื่อจบมาแล้วก็สามารถจะไปฝึกอาชีพหลักสูตรต่อไปครับนี่ก็คือ โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยาครับ ที่เพิ่นจะมาเปิดสอบคัดเลือกอยู่เมืองอุบลอยู่ศูนย์บริการคนพิการไทยใจอาสา วันที่ 15 มีนาคม
ครับ
15 มีนาคม ถ้าใครสนใจจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาที่หมายเลขของศูนย์บริการคนพิการไทยใจอาสาก็คือ 087 870 6474
ครับ
087 870 6474 หรือเข้าไปหาข้อมูลอยู่เว็บไซต์ของชมรมคนพิการไทยใจอาสาและเว็บไซต์แล้วก็ Facebook ของชมรมคนพิการไทยใจอาสาครับ จะมีรายละเอียดหมดทุกอย่าง ครับอีกอันหนึ่งก็คือ ฟรีนะครับที่ผมบอกมานี่ฟรีกินอยู่ฟรีแต่เรียน2 ปีครับ อีกอันหนึงก็คือมูลนิธิส่งเสริมและพัฒนาคนพิการ อันนี้เพิ่นก็จะเปิดคอมพิวเตอร์สำนักงาน และคอมพิวเตอร์กราฟิก พวกกราฟิกแล้วก็พวกการใส่โปรแกรมออฟฟิศต่างๆ กราฟิกก็คือหมวดตัดต่อวิดีโอ การใส่โปรแกรมหมวด Photoshop นี่ครับ หลักสูตร 6 เดือนครับ ถ้าไปสนใจกะเฮียนฟรีครับ กินอยู่ไปกินอยู่อยู่มูลนิธิส่งเสริมและพัฒนาคนพิการอยู่นนทบุรีครับ สามารถจะโทรไปขอรายละเอียดกะเข้าไปหาข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์ของมูลนิธิส่งเสริมและพัฒนาคนพิการนะครับ อาจจะอีก2 มื้อผมจะเอาเว็บไซต์ของศูนย์นี่
ครับ
ขององค์กรนี่เข้ามาใน Facebook ของชมรมนะครับอาจจะอยู่ในเว็บไซต์ของชมรมนำครับ คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการจะไปทำธุระอยู่อำเภอ ถ้าขึ้นไปบ่ได้เขาเป็นบันไดน่ะ
อ่า
อยากให้เขามีอีหยังอยากจะให้เขาจัด
เดี๋ยวตัวนี้ผมมีประสบการณ์อยู่หรอก
อีหยังเพิ่มเติม เนาะอยากไปเฮ็ดบุญ อยากไปวางดอกไม้จันทน์อยู่เมรุนี่
ครับ
คนพิการหรือผู้เฒ่าต้องนั่งรถเข็นนี่ ขึ้นไปเฮ็ดกิจกรรมในวัดบ่ได้
ครับ
อยากจะให้หมวดเฒ่าหรืออยากจะให้สังคมนี่เฮ็ดอีหยังแน่ครับลองเสนอมาเลยครับ
ครับ
หรืออยากจะเดินทางเข้าไปในเมือง แต่ว่าบ่มีรถมีแต่ต้องเหมารถรถสองแถวหรือว่าต้องเหมารถแท็กซี่รถเมล์คือในกรุงเทพที่ว่ามีลิฟต์ยกหรือว่ามีทางลาดอยู่รถเข็นขึ้นไปทั้งรถเมล์ก็บ่มีเนี่ยลองเสนอมานะครับว่า อยากจะให้รัฐบาลนี่สร้างสิ่งแวดล้อมที่ทุกคนเข้าถึงได้อีกอย่างแน่ข้อ2หัวข้อ2นะครับ การขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์บริการคนพิการ ตอนนี้ศูนย์บริการคนพิการมีการจะขยายไปในทุกตำบลนะครับ โดยที่ ส่วนองค์กรบริหารส่วนจังหวัดที่เป็นเทศบาลเป็นอบต.เป็นรพสต.อย่างเขาสามารถจะตั้งเป็นศูนย์บริการคนพิการได้เพราะว่าจุดประสงค์ของรัฐบาลก็คือคนพิการจะเข้ามาใช้สิทธิประโยชน์ จะต้องเข้ามาในเมืองเนาะต้องเข้าไปศาลากลางต้องไปสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มันไกลเฮ็ดจังไดล่ะเขาก็เลยมีแนวคิดว่าจะกระจายศูนย์บริการนี่ เข้าไปในชุมชนเข้าไปในทุกตำบลแห่งดีเลยลองเบิ่งนะครับว่าอยากจะให้
ครับ
ศูนย์บริการคนพิการนี่ ให้บริการกับคนพิการเรื่องหยังแน่ลองเสนอมานะครับและก็เรื่องที่3เรื่องการขจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อคนพิการ คนพิการเคยถือกีดกันอหยังบ่คุณเคยไปสมัครงานแล้วเขาบ่ให้เฮ็ดงานเพราะว่าเป็นคนพิการบ่หรือว่าคุณมีรูปร่างหน้าตาผิดปกตินี่สิเขาไปเฮ็ดเขาไปร่วมสังคมไปงานบุญงานหยังแล้วเขากีดกันบ่ให้เขาเข้าบ่หรือว่าเราอาจจะอยากจะเขาย่านเฮาบ่สามารถจะขึ้นเงินกู้ได้เขาบ่ให้เฮากู้มีบ่ลองเสนอมาได้ครับ
ครับ
แล้วก็อยากให้รัฐบาลเขาแก้ไขเรื่องนี้อีหยังแน่ สามารถจะโทรเข้ามาที่หมายเลขอีหยังหมายเลขอีหยังคุณ
045281158ครับแล้วก็045281164ของสวทของเฮาโทรเข้ามาร่วมรายการ
ครับมีรางวัลเหมือนเดิมนะครับจานหล่อนครับ
จานหล่อนเฮาว่าส
กับภาษาอังกฤษพื้นฐานิ
แจก
ครับ
2อาทิตย์2ศุกร์ล่ะ
อ๋อ
บ่ทันได้แจกอยู่ศุกร์นี้ให้
อ่า
โทรเข้ามาร่วมรายการนะครับเด้อจังได๋ก็ให้มันได้ครับ
ให้มันได้เด้อ สามารถโทรเสนอความคิดเห็นแทรกเข้ามาได้ช่วงที่เรากำลังสัมภาษณ์ผู้ร่วมรายการครับคุณวิชัย
ครับ ครับผมเอาขอฟังเสียงทั้งสองคนแน่ก่อนอื่นก็ถาม พี่สมศักดิ์ก่อนก็แล้วกันเอิ้นพี่ก็แล้วกันเนาะเอิ้นคุณมันคือจะมีห่างไกลกันโพดเพราะว่ากับคุณเคยอันกันดีอยู่เอาง่ายๆว่าคำถามเดียวกันแต่ให้แต่ละคนตอบที่ได้ไอ้ อย่างก็แล้วกันเนาะก็ถามคุณสมศักดิ์ก็แล้วกันพี่สมศักดิ์เนาะว่าพี่สมศักดิ์นี่เป็นคน จังหวัดใด ฟังพวกข่าวๆนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
ผมนายสมศักดิ์เหมแก้ว
ครับ
อดีตประธานสภาคนพิการทุกประเภทจังหวัดอุบล
ครับ
ครับ ตอนที่ผมพิการนะครับผมพิการเมื่อปี 2547 นะครับ ผมไปตัดไม้ทำงานตัดไม้ใต้น้ำในกรุงเทพ
เป็นคนข่าวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็เห็นด้วยตัวคันสิซอยคนพิการทั้ง
โอ้ดีดีดีคุณแม่
ตำบลละ อย่างก็แฮงดีเด้อคุณวิไสเด้อ
ครับ เอาง่ายๆประเด็นหนึ่งของแม่ก็คือเฮ็ดทางลาดของแม่คุณแม่เนาะแล้วก็ รถบริการของคนพิการนำแน่เนาะ
แม่นค่ะแม่น
ครับ เดี๋ยวสิเสยซ่าหลายเวลาที่ขึ้นรถไปหันมานี่แล้วเนาะ
ใช่มันก็เคยแล้วเนาะคุณวิชัยเนาะข่อยบ่พออยากให้เอา ไปละวันนี้เที่ยสิไปฮอดหนาเที่ยงเด้คุณวิชัย
ครับ
เพิ่นก็พักเที่ยงแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาสิมีรถมามื้อใดล่ะบ่จักเหมา
อืมเพิ่นพักเที่ยงอีกบ่เดี๋ยวนี้
เฮามาสิมาใช่ล่ะ
พอดีเนาะเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกับ สังคมของคนพิการอยู่ญี่ปุ่นเนาะเดี๋ยวพี่สมศักดิ์จะเว้าว่าเขาไปไสมาไสมันต่างจากบ้านเราหลายปานใดครับ
ครับ พักเที่ยงเพิ่นก็บ่บริการเฮาบ่คุณแม่
โอ้ยต่างกันเด้อค่ะเด้อจะมันต่างเพียสิเฮียนขาเพียสิขึ้นได้ คันถามว่าบ่มีลูกมีหลานไปโจมก้นไปโจมขาจังสิขึ้นบ่ได้เด้อคุณวิไสเด้อ
ครับ
จะมันยากคันว่าสิกรุณาคนพิการ ก็ขอหลายๆแม่ใหญ่ก็สิขอสายอื่นเพิ่นก็สิบ่ฟังบ่
อืม ฟังฟังครับฟัง
ขอซอยกันเด้อนะคะเนาะ
แม่นบ่ฟังตอนนี้จั่งใดเราก็เอาลงในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์อยู่จั่งมาฟังทีหลังก็ได้ครับ
แม่นเบิ่งย้อนหลังได้
เบิ่งย้อนหลังได้ครับฟังย้อนหลังได้ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อทั้งสี่ท่านเด้อค่ะเด้อเห็นแนวนี้เด้อค่ะเด้อ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่นอนนาครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมจะเอาประเด็นนี้ไปเอาครับเชิญคุณสมศักดิ์ต่อครับ
เดี๋ยว
ที่จังเอิ้นผมเด้อ
อยากจะให้คุณสมศักดิ์เว้าถึง
มีเรื่องที่ถามเลย
ตอนพิการใหม่ๆนี่ท้อแท้บ่ท้อแท้บ่ล่ะ
ตอนที่ ครับ
ก่อนจะอิหยัง CBR หยังมา มาเป็นแรงบันดาลใจนี่ท้อแท้คือคนพิการที่เขาเริ่มพิการทั่วๆไปบ่ครับ
ครับผม ตอนที่ผมไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย ผมตั้งใจไว้แล้วครับ ว่าสักวันหนึ่ง ถ้าเราไม่เสียชีวิต เราก็ต้องพิการกลับมา ผมตั้งใจไว้แล้ว
ครับ
นะครับแล้วผมก็ประสบสิ่งนั้น ผมเลยไม่ค่อยเสียใจมากเท่าไหร่เพราะว่าผมตั้งใจไว้แล้วว่ามันจะต้องเกิด ครับผมก็เลยไม่ค่อยท้อแท้เท่าไหร่แต่ ผมจะฮึดสู้ ในเมื่อขาสองข้างผมอ่อนแรงไม่สามารถที่จะเดินได้เหมือนกับคนปกติแล้ว
ครับ
ผมก็ต่อสู้มาจนผมได้ไปทุกที่ ทุกหนทุกแห่งที่คนอื่นเข้าไปผมก็สามารถไปได้มาหมด
มันจะไปหลายหม้องกว่าหมู่
ครับ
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 อีกคุณสมศักดิ์นี่อีกอันหนึ่งอันผมเว้าลาวอยู่นี่คุณสมศักดิ์คือบ่เว้าลาวนำผม
ครับ
ก็
คุณสมศักดิ์มาแต่ไสคือบ่เว้าลาวนะ
เป็นคนทางใด
ผมเป็นคนกรุงเทพครับ
โอ้มาจากกรุงเทพ
เกิดอยู่ที่ปทุมได้11ปีแล้วก็ไปอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
เป็นคนภาคกลาง
ครับ
แล้วก็มาได้ครอบครัวมาได้ภรรยาอยู่ที่อุบลราชธานี
ครับ
ผมก็เลยมาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่อุบลราชธานีก็ ให้คิดว่าผมเป็นลูกเป็นหลานของชาวจังหวัดอุบลราชธานีอีกสักคนหนึ่ง
ครับ
เพื่อ จะช่วยดูแลคนพิการ อยู่ในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานีก็ดีหรือพื้นที่ใกล้เคียง
ครับ
นะผมช่วยดูแลได้ ตามที่ ศักยภาพผมมีอยู่ นะครับ
บัดนี้มาคุณสมพงษ์เนาะ
ครับคุณสมพงษ์คำถามเดียวกันครับคุณสมพงษ์
เออ เป็นคนทางใดน้อ
เป็นคนทางไหนล่ะเป็นจั่งใดคือได้พิกงพิการ
เออแล้วก็พิการมาจากอิหยัง
ครับ
ท้อแท้สิ้นหวังบ่ตอนแรกๆ
ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสมพงษ์ รักสวนนะครับมาจากอุบลนะครับ
ครับ
ก็ ตอนแรกนะครับตอนที่ พิการใหม่ๆครับรู้สึกว่าท้อแท้หลายครับตอนนั้น ก็ลูกก็ยังน้อยๆลูกฝาแฝดสองคนก็ยังน้อยๆก็พอดีมีโครงการ
ครับ
CBR คือของงานเหมือนคล้ายๆกับพี่สมศักดิ์นะครับเข้ามา ดูแล แล้วก็มีบัณฑิตอาสา ช่วงนั้นมันบัณฑิตตกงานหลายกับบัณฑิตอาสาก็เลยมาดูแลมาฟื้นฟู ร่างกายและจิตใจนะครับ ก็เริ่มมีกำลังใจขึ้นมากครับ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ออกมาซอยหมู่นะครับออกซอยหมู่คนพิการนำกันครับ
ครับ
ก็เลย ลุกขึ้นมาได้ก็จะได้ออกมา ซอยหมู่ตาม ดูแลคนพิการตามชุมชนนะครับ
ครับ
เพิ่นสองคนนี่สาเหตุความพิการต่างจากเฮาเด้ไม่ใช่
ครับ เป็นจั่งใดจั่งว่าต่าง
เป็น ความพิการต่างกัน คุณสมศักดิ์นี่ก็เพิ่นน็อกน้ำเพิ่นตำลงไปลึกโพด
ครับ
เนาะเฮ็ดให้เกิดความพิการได้เป็นความพิการที่เกิดมาจากสาเหตุที่แปลกๆคุณสมพงษ์ก็
ของ
ไปตัดไม้
ผมครับตัด
ไปตัดไม้เนาะ
ไม้ก็ดีดแอลนะครับ
ไม้มาดีดใส่หลังว่าล้มทับใส่หลังเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็เป็นความพิการที่แปลกๆก็มีอีกคนหนึ่ง ที่อยู่ในองค์กรของเฮาเพิ่นกระโดดน้ำเนาะนั่นก็อีกเป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้ข้อหักพิการได้คือกันเนาะ บัดนี้เว้าถึงเรื่องยานพาหนะว่าเพิ่นไปไสมาไสเพิ่นไป รอบทิศได้เด้ครับนี่ไป เหนือล่องใต้ตะวันออกตะวันตกข้ามจังหวัด พู้น ไปบักหลายหม้องนี่เพิ่นใช้ พาหนะอิหยังน้อแปลกน่าสนใจบ่
ครับ พี่สมศักดิ์พี่สมศักดิ์เดินทางแบบใดว่าย่างบ่ได้ ใช้วิธีแนวใดในการเดินทางครับ
ผมเดินไม่ได้ผมก็ใช้รถวีลแชร์แล้วก็ผมก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ สามล้อพ่วงข้างนะครับผมได้รับการสนับสนุนมาจากองค์กร AJU ของประเทศญี่ปุ่น
ปาดติโอ้มาแต่ทางไกลตัวนี้
AJU
มาจากประเทศญี่ปุ่นเขาลงมาดูผมถึงบ้านเลย
อืม
นะครับลงมาดูผมถึงบ้านแล้วเขาก็มาถามผมแต่ก่อนนี้ผมไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ผมจะเข้ามาประชุมอยู่ที่จังหวัดทีระยะทางก็100 กว่ากิโล
ครับ
นะครับก็รถโดยสารเขาไม่รับผมเขากลัวจะเป็นภาระหรือยังไงผมไม่ทราบผมก็เลยกลับมาบอกกับทางหัวหน้าผมว่าผมไม่สามารถมาประชุมได้เพราะว่า รถโดยสารเขาไม่รับผม ผมก็เลยไม่ได้มานะครับแต่จนตั้งบัดนั้นมาทางหัวหน้าองค์กร คนพิการสากลภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกที่เขาดูแลคนพิการ14ประเทศทวีปเอเชียเนี่ย ครับเขามาลงมาดูผมแล้วเขาให้เงินมาให้ผมไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาต่อเป็นพ่วง3 ล้อแล้วผมก็จะได้ขี่มาจนทุกวันนี้ครับ
ครับ
แล้วผมก็ได้ไปทุกจังหวัดในเขต5จังหวัดของสปสช.อยู่ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดของตนเองแล้วก็มุกดาหารอำนาจเจริญ ศรีสะเกษยโสธรนะครับ ผมไปมาหมดเที่ยวไปหมดแล้วแต่คนพิการคนไหนที่โทรศัพท์มาหาผมต้องการความช่วยเหลือผมก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้น
ครับ ครับ เดี๋ยวมื้อหลังเพราะว่าสิเชิญมาร่วมรายการใหม่ว่าเป็นจั่งใดคือได้ไปฮอดญี่ปุ่นเป็นจั่งใดคือจั่งได้ไปได้รถได้อิหยังจั่งซี้ของญี่ปุ่นมานะครับเพราะว่ามื้อนี้เดี๋ยวสิเอาประเด็นหลักๆคือประเด็นปัญหาของเราว่าคนพิการมีหยังแหน่เดี๋ยวคุณสมศักดิ์สิเชิญมาอีกทีหลังนะครับว่าเราสิมาเว้ามาคุยกันแบบเปิดใจเลยประมาณจั่งซี้นะครับเป็นจั่งใดคือได้เป็นจั่งซี้เอาคุณสมพงษ์ครับบัดนี้
พาหนะครับ
ครับผมแต่ก่อนนี่ก็
ใช้วีลแชร์แน่นอนตอน
แต่ก็ตอนนี้ก็ใช้ wheelchair อยู่ครับเอาแต่ก่อนก็โบกรถครับแต่สิครับไปทำงานไป
ครับ
อันนี้ก็ต้องโบกรถตามข้างทาง ส่วนเขาจะรับแต่ละขั้นผ่านไป หลายจนสิบขั้นก็จึงรับเข้านะครับ
นี่ก็เข้าหัวข้อการเลือกปฏิบัตินี่
ครับ แมนครับ
อืม
พอดีกับ มาหูจักกับพี่สมศักดิ์ก็เลยต่อจากนั้นกับพี่สมศักดิ์ก็แล่นจากนี่ตะวันมาเดชมาหับกับไปน้ำกันครับตลอดไปน้ำกัน
ว่าแม่นคู่หูดูโอเด้ตอน
ครับหลังจากหันมาก็เลยมาต่อรถเองครับมาเป็นรถสามล้อเองก็เลยไป ก็เลยแยกกันไป แยกกันทำงานนะครับลงพื้นที่คนละโซนนะครับนัดโดนจะมาพอกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวครับตึกมือนี้ครับพวกจะมาพอกันนะครับ
เป็น มอเตอร์ไซค์เนี่ยเนาะ
เป็นมอเตอร์
แล้วก็เพิ่มล้อมาเป็น3ล้อ
ครับเป็นมอเตอร์ไซค์ดัดแปลงครับเปิดล้อเป็นสามล้อ
แล้วเราก็ขึ้นไปขี่มันเลย
ครับผม
แต่ดัดแปลงเอาเกียร์
ครับ
เราเหยียบบ่ได้เราก็เอาเป็นคันโยกเกียร์เนาะ
ครับผมครับผม
ครับช่วงนี้เดี๋ยวผมแทรกเข้ามาตอนนี้เขากำลังเปิดสาย รอเราฟังความคิดเห็นจากท่านผู้ฟังที่เป็นคนพิการและผู้ดูแลคนพิการนะครับเพื่อที่จะเอาข้อเสนอไปนำเสนอในเวทีการ
ครับ
สุนี่แกนหัวข้อที่ยายท่านผู้ฟังเสนอเข้ามาก็คือ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ครับอยากจะให้รัฐบาล ซอยเฮ็ดอีหยังแน่เพื่อให้คนพิการนี่ สามารถ เข้าไปถึงบ่องใดก็ได้ คือปรับสภาพแวดล้อมให้คนพิการใส่ได้ข้อ2ก็คือการขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์บริการคนพิการ อยากจะให้ศูนย์บริการคนพิการนี่ ไปอยู่ใกล้บ้านเฮาบ่อยากจะให้เขาบริการเฮาเรื่องอีหยังแน่เสนอเข้ามาได้ครับและก็อันที่3ก็คือ การขจัดการเลือกปฏิบัติโดยบ่เป็นธรรมต่อคนพิการคนพิการเคยถูกเขา ปฏิบัติแบบบ่เป็นธรรมบ่ถือเขาสร้างบ่เขากีดกันบ่ลองเสนอมานะครับว่าถือเขากีดกันเรื่องหยังแล้วก็อยากจะเสนอให้ซอยแก้ไขเรื่องที่บ่เป็นธรรมต่อคนพิการเรื่องหยังแน่แล้วเราจะเอาไปเสนอต่อที่ประชุมมื้ออื่นนี่ครับครับ
ครับ
ต่อไปก็บอกต่อโทรเข้ามานี่เนาะหมายเลขนี่
อัน ครับ045281158 045281164 สองเบอร์นำกันนะครับโทรเข้ามาได้ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก็คุณแม่น้องหน้าเพิ่นก็มาเสนอแล้วเกี่ยวกับทางลงทางลาด
ทางลาด
ทางลาดเพิ่นว่าได้เกียร์กันขึ้นนี่อุ้มกันขึ้นนะครับกับรถบริการว่าซั่นรถบริการก็บ่มีรับสำหรับคนพิการเอาง่ายๆว่าตัวนี้ก็การเลือกปฏิบัติคือกันเนาะครับเนาะ
แม่น
การเลือกการปฏิบัติคือกันเพราะว่าเขาบ่อยากรับคนพิการบางที่แท็กซี่ก็บ่อยากรับคนพิการนะครับอีกทางลงทางลาดอันผม
เออ
เจอกับโตมาว่างได้ไดนี่
เออ เออ
บางหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ครับ
มือ ไว้เฮ็ดหยังคุณวิชัย
ผมบ่ได้
เฮ็ดแปลกๆเด้อเพิ่นนี่
ผมบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่อาทิตย์หนึ่งเต็มๆครับ
เป็นสิทธิ์อย่างหนึ่ง
ย้อน ว่าผมไปสอบใบขับขี่
ไปสอบใบขับขี่
ตำรวจมาถามอะไรผมก็เลยไปสอบใบขับขี่
ขับรถได้คือบ่มีใบขับขี่เนาะก็เลยไปสอบ
ตอนนี้ผมกำลังจะคิดว่า คนพิการสามารถเฮ็ดใบขับขี่ได้นะครับ
เฮ็ดจั่งใดแหน่ลองเล่าให้ท่านผู้ฟัง
ก็ไปสอบแบบคือคนปกตินี่ล่ะ บัดนี้สนามสอบของเพิ่นอยู่ชั้น3ครับ
อืม
ลิฟต์ก็บ่มี ลิฟต์สำหรับคนพิการก็บ่มีเฮ็ดจังไดวะติเอาผู้เข้าสอบนำกันนั่นล่ะครับ70กว่าคนนั่นล่ะไปหาผู้ชายมาหามผมขึ้น
เออ
ผมเป็นคนพิการคนเดียวไปสอบนำครับเจ้า บางไงเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ
ที่ต้องไปเสนอเลยมื้ออื่น
ไปสอบที่บอกอยู่บางคนบ่รู้จักว่าศูนย์คนพิการเป็นแนวใด
มันบ่มีบ่อนสิไปเด้ค่ะขอซอยอีกนี่เป็นหยังล่ะคันใดนั่น มันบ่มีได้อยู่อำเภอกุดข้าวปุ้นนี่จักมีไสศูนย์คนพิการนั่นฮอดก็บ่มี
นั่นล่ะครับเสนอเลยครับอยากจะให้
มันก็จังว่าคันว่า
มีศูนย์บริการใกล้บ้านเนาะครับ
มันมีแหละก็ขอทั้งอันนั้นซอยมาในเด้อคุณวิไฟกับคุณวิสุทธิ์เด้อ
ครับครับ
ครับ
แม่ใหญ่น่ะมันไปบ่ได้มันก็บ่มีแต่แม่ใหญ่ดอกผู้ใดก็หลายๆคนอยู่มัน
แล้วก็ถนนเขาจะมีถนน ทางลาดต่อเชื่อมทุกทางแยกเลย
อืม
เขาจะมีหมด
ทางลาดขึ้นฟุตบาทใช่ไหมครับอ๋อ
ครับขึ้นฟุตบาทเนี่ย
โอ้บ้านเฮาต้อง
เขาจะมีหมดเลยนะทุกแยกทุกทางแล้วก็ทุกทางม้าลายตรงไหนที่มีม้าลาย
ส่องหาเอาเด้อ
นะครับ แล้วก็กฎระเบียบข้อบังคับเขาก็มี ว่าถ้าใครไม่ข้ามตรงทางม้าลายเขาก็จะปรับเคร่งครัดมากกว่าเรานะครับ
รถโดยสารล่ะครับ
รถโดยสารเขาก็สะดวกครับเขามีทางลาด
สะดวกไหม
มีทางลาดให้ผมไปขึ้นรถไฟใต้ดินเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับเราเลยเจ้าหน้าที่คนหนึ่งต่อคนพิการสองคนนะครับเขาจะจับคู่กันไปเลย นะครับเขาจะถือทางลาดไปเลยขึ้นรถไฟใต้ดินนะครับเขาจะเอาทางลาดไปวางแล้วก็เข็นคนขึ้น
เป็นแบบง่ายๆใช่ไหมผมเห็นแค่เป็นไม้กระดานพอวางปุ๊บเราก็เข็นขึ้นไปเลย
ของเราเนี่ยง่าย
คือ เรื่องเบี้ยความพิการ
เบี้ยความพิ
ตอนนี้ไทยได้เพิ่มจาก500เป็น800ดูที่ว่าญี่ปุ่นนี่ เขาได้กันเท่าไหร่
ประเทศญี่ปุ่นเขาจะให้ตามลำดับ ความพิการนะครับคนไหนพิการน้อย ก็ได้น้อยคนไหนพิการมากก็ได้มากมันจะมีอยู่ว่า สวัสดิการเนี่ย 90,000 เยน 9,000 เยนนี่คือขั้นต่ำนะครับ 9,000 เยน แล้วก็ต่อมาก็เป็นกลางกลางก็120,000นะครับ
ผมคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่
ต่อเดือนนะครับ นะ
ไม่ได้มีเครื่อง
เป็นคิดเป็นเงินไทยผมก็ไม่ทราบผมไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
นะครับ
ไม่มีเครื่องคิดเลขตอนนี้น่าจะ
มันจะมีแล้วก็พิการที่ติดเตียงไม่สามารถที่ช่วยเหลือตนเองได้เลยเขาก็ให้อีก
3-4 เยนต่อ1บาทที่ผมจำได้
อืม
ระดับหนึ่ง
เอาง่ายๆเอาง่ายๆสรุปง่ายคือว่า
ยิ่งพิการมากยิ่งได้มาก
พิการหน่อยก็ได้หน่อย
พิการน้อยก็ได้น้อย
พิการหลายก็ได้หลาย
ครับ
บ่คือของเฮาเนาะของไทยนี่คือหยัง
ครับ
ย่างเป็นก็ได้800
ครับ
นิ้วขาดสองนิ้วก็ได้ 800 อันไปบ่เป็นแบบคุณวิสุทธิ์นี่
เออไปบ่เป็น ก็ได้ 800
ครับ
ตีงขี้ได้ตีงในแต่ข้อนี่ก็ 800แต่ว่ามันบ่คือกัน
ครับ เขา คิดอย่างนี้
อืม
เออมันจะได้คือกับประเทศที่เขาพัฒนาแน่เยอรมันก็เป็นสามระดับคือญี่ปุ่นนี่แหละครับเยอรมัน
แล้วถ้าเกิดอายุต่ำกว่า18 ปีเนี่ยเขาจะให้มอบให้กับผู้ดูแลไปเลยนะเงิน
เออ
เขาจะมอบให้ผู้ดูแลไปเลยแต่18 ปีขึ้นไปแล้วนี่คือนิติภาวะหรือว่าสามารถดูแลตนเองได้เขาจะมอบให้กับคนพิการ
ห
เพราะว่าเป็นคนพิการ
มายถึงว่าเงิน
เบี้ยความพิการ
เบี้ยคนพิการเขาให้กับผู้ดูแล
ครับ
หมายถึงว่าทำ
18 1แรกเกิดถึง18ปีให้กับผู้ดูแล18ปีขึ้นไปให้กับตัวคนพิการ
อ๋อจะเป็นประมาณนั้น
ครับประมาณนี้
อืมก็ดีอยู่เนาะตัวนี้เนาะก็ส่ำว่าเอาง่ายๆว่าบรรลุนิติภาวะแต่คนพิการบางทีอายุ20แล้วก็ยังบ่รู้เรื่องก็มีคือจั่งสติปัญญานี่ล่ะครับ
แล้วองค์กรของเขาเนี่ยเขาจะเปิดรับ ตัวคนพิการเข้าไปอยู่เข้าไปฝึก เข้าไปฝึกไปอบรมเนี่ย เขาจะให้เข้าไปให้ไปลองดูก่อนเลยว่า
อา
3 วันเนี่ยคุณจะอยู่ได้ไหม
ครับ
คุณต้องไปอยู่คนเดียวนะ
เออ
องค์กรนี้คุณต้องอยู่คนเดียวทำเองคนเดียว
เขาพยายาม ให้เราพึ่งตัวเองได้
ครับอิสระอิสระคือ ให้คุณทำเองทุกอย่างทำเองอาบน้ำแม้กระทั่งอาบน้ำถ้าทำ ลุกนอนไม่ได้เขาจะมีรีโมทให้คุณ คุณลงอ่างเปโดยที่มีลอกวิ่งหมุนลงไปในอ่างเป
โอ้
พออาบน้ำเสร็จแล้วคุณก็กดรีโมทหมุนหมุนขึ้นมาแล้วก็
อืม
ขึ้นมา
ไปที่เตียงคุณแล้วคุณก็เปลี่ยนผ้าของคุณโดยที่คุณทำเองโดยทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยคนเดียวดูแล นี่คือของเขา
ก็ เมื่อไหร่ประเทศไทยจะได้เป็นแบบนี้เนาะ
ครับ วันนี้ขอฟังเสียงคุณสมพงษ์นี่ก็ใกล้เวลาเบิดเวลาเด้นี่จะแม่นเวลาเฮาน้อยหน่อยครับเอาง่ายๆคุณสมพงษ์นี่เอาเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซะเนาะเพราะว่า
ครับ ครับครับ เออเพราะว่านี่แหละครับผมจะให้เพิ่นเว้าเรื่องชมรมใหม่ที่เพิ่นเกิดขึ้นนะเพิ่นได้ร่วมตัวกันขึ้น
อ่าครับเอาพอคร่าวๆเนาะ
ก็คือชมรมมีหยังนะครับ
ครับผม
ชื่อมันชมรมที่50 ของจังหวัดอุบล
ครับผม ชมรมมันจะเกิดขึ้นมาก็คือ ชมรมกิจการเพื่อสังคมเพื่อคนพิการจังหวัดอุบลนะครับ
ครับ
กับภารกิจของชมรมก็เป็น จะเป็นศูนย์กลางที่รับสินค้าของคนพิการที่ ตอนนี้เปิดร้านขายอยู่สนามบินนานาชาติอุบลนะครับครับ บิ๊กซี่วารินนะครับ กับไอ้มีผลิตภัณฑ์มีสินค้ามีที่เฮ็ดขึ้นมาเองนะครับผลิตภัณฑ์จากเฮ็ดจากมือ ของคนพิการนะครับมาสามารถมาฝากขายได้ครับ
ของคนพิการ ครับนี่ล่ะที่ผมเคยเว้าว่า
ครับผม
บอกง่ายๆว่าตอนนี้เฮามี
สถานที่จำหน่าย
เฮามีแหล่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของคนพิการซึ่งผมเคยให้เบอร์โทรไว้แล้วว่าผู้ใดคือคุณสมพงษ์มื้อนี้เพิ่นมาร่วมรายการนำกับคนคนนี้ล่ะครับวันนี้เบอร์โทรศัพท์นี่บอกเพิ่นแหน่ครับ
ผลิตภัณฑ์
ครับก็สามารถ
เอาเบอร์ส่วนตัวเลยอยู่บ่
สามารถติดต่อได้ครับ
ครับ
ประสานงานมาได้ครับเบอร์
ครับ ครับ
082-862-5461 นะครับ
ครับอีกแง่อีกเทื่อนึงแง่บัดเทื่อเพิ่นจำบ่ได้
ครับ 082-862-5461 ครับ
ครับหากี่ทานเขียนไว้เด้อครับเด้อ
ครับผมก็ตอนนี้ผมก็ขยาย
ทางฟ้าก็ได้
การทอผ้าไปอยู่ เครื่องในจุดหนึ่งแล้วครับตอนนี้อยู่กุดขปุ่นครับตำบลกาบิน
โอ้ขยายสาขา
ครับ
สาธุ
ตอนนี้กำลังอบรมกันอยู่ครับตอนนี้ครับผม
เอาเครือข่าย
ครับไผมีผลิตภัณฑ์กับมีหยังกันเลยครับเป็นที่เฮ็ดขึ้นมา
แต่ต้องมีคุณภาพแม่นบ่
ครับตรงนี้คุณภาพนะครับผมก็จะต้องเขาจะมีการประชุมครับประชุมตรวจสอบผลิตภัณฑ์
เอาง่ายๆว่าง่ายๆคือคุณสมพงษ์
อ๋อต้องมีตรวจสอบ
กันครับตรงมาครับ
พี่สมพงษ์ต้องเป็นคัดเลือกอีกทีหนึ่งว่าผลิตภัณฑ์ไหนเหมาะสมที่จะไปจำหน่ายในสนามบิน
ครับ ครับ
บ่ว่าตะกี้ตะสาสิเอาเข้าไปจังสิบ่แม่นจังซั่นเนาะ
ครับกับประสานมากก่อนครับเดี๋ยวผมลงไปเบิ่งจุดนี้ครับตามชุมชนตามที่ไปรีบมานะครับผมก็จะไปเบิ่งแหละครับถึงมานำเสนอ
อ่า ครับ
ที่ประชุมอีกทีหนึงครับ
ครับโอ้ตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ
ครับผม
หายากที่ได้มองที่ว่าขายผลิตภัณฑ์ของคนพิการ
ครับกำลังขยายไปเรื่อยๆครับตอนหาที่ขยายวันที่15วันจันทร์นี่ครับก็เปิดศูนย์นวดอยู่ศาลากลาง
อ่า
โอ
ครับผู้ว่ามาเปิด
้
ข้าราชการคือจะไปสุมหัวกันอยู่นั่นเนาะข้อย
ให้ครับ ครับผม
เมื่อย
เอาง่ายๆ
เมื่อยว่างงานก็ไป
มีเครือข่ายหลายเนาะ
สุมอยู่นั่น
ครับก็เริ่มสร้างเครือข่ายมาเรื่อยนะครับ
ครับ
ครับไอ้มีฝีมือนวดครับติดต่อประสานมากครับ